Google Chrome นะครับได้มีการออกฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะครับเขาจะทำการบล็อกคุกกี้ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้จะส่งผลกระทบต่อคนที่ยิงโฆษณาไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok แล้วก็ Google นะครับใครที่ยิงโฆษณาใน Facebook TikTok Google อยู่นะครับต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยว่าเราจะต้องมีวิธีในการรับมือเรื่องเกี่ยวกับการที่ Google Chrome เนี่ยเขาจะทำการบล็อกคุกกี้ยังไงได้บ้างนะครับพวกเราได้ตามข่าวหรือเปล่าครับว่าตอนนี้ทาง Google Chrome เขาออกฟีเจอร์ตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการบล็อกตัว Cookie-less หรืออีกอันนึงเขาเรียกว่าตัว Privacy Protection นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือว่าต่อไปเนี่ย Google Chrome เขาจะทำการไม่ให้แอปพลิเคชันใดๆนะครับสามารถกดติดตามคนที่เล่น Chrome ได้นั่นเอง แล้วตรงนี้ส่งผลยังไงบ้างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือใครก็ตามนะที่ยิงโฆษณาแล้วส่งลูกค้าเนี่ยไปที่ Google Chrome นะครับไม่ว่าคุณจะยิงจาก Facebook TikTok แล้วก็ Google ถ้าลูกค้าเนี่ยเขาใช้ Chrome นะครับเราจะไม่สามารถติดตามลูกค้าได้อีกต่อไปแล้ว ตอนนี้ที่พี่โนเช็คไปนะครับ quarter ที่ หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือปีนี้นะครับ Chrome เนี่ยมีการทดลองใช้ไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ User ใช้ทั่วโลกนะซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะไม่ทราบนะว่า Google Chrome เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่มีคนเนี่ยใช้อันดับหนึ่งเลยนะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะรองลงมาก็คือเป็น Safari ถ้าใครนะครับที่อยากรู้วิธีในการรับมือตัว Privacy Protection ตัวนี้เนี่ยทำยังไงนะครับลองกดคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าอยากรู้ แล้วเดี๋ยวพี่โน้ตนะครับจะทำคอนเทนต์มาสรุปให้ฟังว่าเราเองในฐานะที่เป็นคนยิงโฆษณาเนี่ยเราจะมีการปลดล็อกฟีเจอร์ตรงนี้ให้เรายังสามารถติดตามลูกค้ายังไงได้บ้างนะครับ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันกับผม DIGITALNOTE ครับ